คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของซุปเปอร์ลูกทุ่งนะครับ ออฟครับ มีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆของออฟที่นั่งดูอยู่ตอนนี้บ้างครับ
ครับ ได้เลยก่อนจากไปนะครับ ก็ฝากผลงานละครก็แล้วกัน เพราะว่า
ละคร
หลายๆคนเนี่ยรู้จักออฟในในเรื่องของละครเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ
ครับ
ก็จะมีอยู่สองเรื่องตอนนี้ที่กำลังถ่ายทำอยู่นะครับ
อืม
ก็คือเรื่องเรื่องแรกนะฮะทางช่องเจ็ดครับเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซนะฮะแล้วก็เรื่องที่สองทางช่องเจ็ดเหมือนกันครับผมเอ่อหมอลำซัมเมอร์นะฮะฝากเอาไว้ด้วย
ครับ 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 อืม ไม่ใช่เขา เขา เขารู้จักมันมากกว่าหรอก เขารู้สึกว่าออฟอาจจะไปเอาดีทางด้านการแสดงแล้วไง
เปล่าจะเอาดีทั้งสองทางนี่แหละก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เนี่ยเอ่องานอดิเรกใหม่ก็คือเป็นยูทูบเบอร์
ครับ อีกแล้วเหรอ
ฮะ
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว
<chuckles>
<laughs> มีเรื่อยๆงานอดิเรกมาเรื่อยๆ เป็นยูทูบเบอร์
ครับ
แต่ว่าไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์คนเดียวครับ ตอนนี้ก็ทำเป็นช่องคู่นะฮะ
ครับ
ของออฟกับธัญญาอาสยามนะครับก็ชื่อช่อง
อืม
เอ วาย Channel นะฮะติดตามเขียนเข้าไปกันได้นะครับ
อ๋อ
เขียน search คำว่าลุงกับหนู
ครับ
อันนี้ก็จะง่ายหน่อยนะฮะ
โอเค ๆ ๆ ๆ
เข้าไปดูวาไรตี้ของของออฟแล้วก็ย่าได้ว่าทำอะไรสนุกสนานฮะ
ครับ ครับ
งองอนงอนกันไป
จริง ๆ น่าชื่อลุงกับย่า
ทำไมอ่ะ
ก็ลุงอ๊อฟกับยาย่า
ลุง ลุงและย่าเหรอฮะ
เออ
ลุงแหมอันนั้นมันก็ดูแก่แบบจริงๆเลยครับลุงกับหนูเรียกกันน่ารักน่ารักนะฮะแล้วก็โอ้ยผลงานจะเยอะไปไหม
<chuckles> และเออ ครับผม ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวบอกแล้วไง
มัน
เดี๋ยว
หลายๆแบบหลายๆแบบ
เดี๋ยวทีม marketing ติดต่อออฟได้ เดี๋ยวซื้อเวลาเพิ่ม
เวลเวลเวลแล้วก็ฝาก
ครับ
ผลงานธุรกิจด้วยนะฮะน่ารักน่ารักนะฮะกล้วยตากออฟลูกเทพนะครับผมก็วันนี้ลืมติดไม้ติดมือมานะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อมาได้ทางเพจ
อืม ครับผม อืม ครับผม
Facebook เลยนะฮะออฟกล้วยลูกเทพนะครับเป็นกล้วยตากนะครับราคาย่อมเยานะครับสำหรับยุคนี้เลยตุนกันไว้เยอะๆเลยก็จะดีมากเลยครับผม
เฮ้ยนี่ฝากทุกอย่างยกเว้นงานเพลงเลยนะเนี่ย
เป็นอย่างสุดท้าย
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้กำลังเหนื่อยอยู่เพิ่งร้องมาเอ๊ะเราร้องหรือยังนะ
ยัง
ยังเพราะว่าตอนนี้กำลังเตรียมตัวอยู่นะครับผมอ้าวแล้วก็ที่สำคัญที่สุดวันนี้นะฮะประเด็นเลยฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดของออฟด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ศิลปินฟรีแลนซ์แล้วนะฮะ
ครับ อืม
ก็ทำงานกับค่ายเพลงใหม่นะครับชื่อค่าย จี ดี Entertainment
ครับผม
ครับผมเป็นลูกทุ่งเบอร์แรกของค่ายเลยแล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสารกันได้ใน YouTube จี ดี Entertainment ด้วยนะครับติดตามดู
ครับผมแล้ว
เอ็ม วีเร็วนี้
อืม แฟนเพจเฟซบุ๊กส่วนตัวที่จะติดต่ออะไรบ้างครับ
ได้ครับผมก็ฝากแฟนเพจ Facebook นะฮะ ไอ จี เขียนว่า อ๊อฟ ศุภณัฐนะครับ A O F S U P A N A T ทั้งสองอย่างเลยนะฮะไอ
ครับผม
จี และ Facebook นะครับ ก็
อืม
น่าจะเท่านี้
<chuckles> จะเท่านี้
<laughs> หมดแล้ว หมดแล้ว
นึกว่าจะเอาอีก
หมดแล้ว
เออนะฮะก่อนที่เราจะไปฟังเพลงจากอ๊อฟศุภณัฐนะฮะก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนนั่นก็คือ True ห้าจี อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรา และวันนี้นะฮะเวลาของซุปเปอร์ลูกทุ่งก็หมดลงแล้ว ผมธนกรมหาวิทูลและเจ๊ปุ๊กวลินดาคุปติธรรมกุลก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าศิลปินรับเชิญของเราจะเป็นใครนั้น คอยติดตามกันได้ทางแฟนเพจ Facebook นะจ๊ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และขอบคุณอ๊อฟมากนะคร
ขอบคุณมากคัรับ
บ
ขอบคุณครับ เอาละสิละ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 เอาละสิแบบนี้ต้องคิดหนัก เอาละเว้ยละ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 เอาละเว้ยหลงรักคนเจ้าชู้ เอาละสิละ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 เอาละสิมันยั่วยวนให้สู้ เอาละเว้ยละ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 เอาละเว้ยอยู่เฉยคงไม่ไหว โอคาสโนวีที่รักฉันชักอยากกลายเป็นเหยื่อหากเธอเป็นเสือเกลือจิ้มเกลือจิ้มดูสักทีจะดีไหมเผ็ดเผ็ดร้อนร้อนนะซอสรสชาติคงจะถึงใจมันรอไม่ไหวมันทนไม่ไหวละเธอจ้า งั้นลองรักกันมามา เอาละสิละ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 เอาละสิยิ่งใกล้ยิ่งไหวหวั่น เอาละเว้ยละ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 เอาละเว้ยโอ้ยฉันมันลุ่มหลง เอาละสิละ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 เอาละสิงานนี้ต้องไปส่ง เอาละเว้ยละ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 เอาละเว้ยฉันคงต้องเสี่ยงตายโอคาสโนวีที่รักฉันชักอยากกลายเป็นเหยื่อหากเธอเป็นเสือเกลือจิ้มเกลือจิ้มดูสักทีจะดีไหมเผ็ดเผ็ดร้อนร้อนนะซอสรสชาติคงจะถึงใจมันรอไม่ไหวมันทนไม่ไหวละเธอจ้า งั้นลองรักกันมามา กลัวที่ไหนกลัวที่ไหนเนื้อหวานหวานจะชิมหรือเปล่าเราก็สิงเธอก็เสือลองถอดเสื้อมาคุยกันเช้าเด็ดนัดที่ไหนต่อที่ไหนงัดหัวใจเอามาชนกันดูดิคาสโนวีคาสโนวาคงเข้าท่าถ้าได้รักกันย่อ ว้าว ว้าว โอคาสโนวีที่รักฉันชักอยากกลายเป็นเหยื่อหากเธอเป็นเสือเกลือจิ้มเกลือจิ้มดูสักทีจะดีไหมเผ็ดเผ็ดร้อนร้อนนะซอสรสชาติคงจะถึงใจมันรอไม่ไหวมันทนไม่ไหวละเธอจ้าโอคาสโนวีที่รักฉันชักอยากกลายเป็นเหยื่อหากเธอเป็นเสือเกลือจิ้มเกลือจิ้มดูสักทีจะดีไหมเผ็ดเผ็ดร้อนร้อนนะซอสรสชาติคงจะถึงใจมันรอไม่ไหวมันทนไม่ไหวละเธอจ้า งั้นเรารักกันมามา